เมล็ดเจียเองเนี่ยจะมีลักษณะที่สามารถพองน้ำแล้วก็เป็นใยอาหารประเภทละลายน้ำได้เนื่องจากมีความพองน้ำมากขึ้น
อืม ครับ
ฉะนั้นเนี่ยจริงๆจุดประสงค์หนึ่งของการทานเมล็ดเจียคือการทำให้อิ่มท้องนานเพิ่มขึ้นเป็นเรื่องของใยอาหารที่ช่วยในการขับถ่ายแล้วก็ช่วยลดคอเลสเตอรอลที่มักจะเป็นปัญหาทางสุขภาพของใครหลายๆคนตอนนี้ก็มีการเสริมเข้ามาเพื่อเพิ่มปริมาณใยอาหารครับ
ครับ ผลิตภัณฑ์ของเรายังได้รับการพัฒนาแล้วก็สนับสนุนโดย สวทช นั่นก็คือสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และก็เทคโนโลยีแห่งชาติร่วมกับมหาวิทยาลัยราชมงคลพระนครด้วยนะครับ เพื่อเป็นการยกระดับตัวสินค้าและก็ผลิตภัณฑ์นะครับให้มีความน่าเชื่อถือ แล้วก็ผ่านงานวิจัยมาแล้วเรียบร้อยนะครับ เพราะฉะนั้นผู้บริโภคก็จึงมั่นใจได้เลยนะฮะว่าผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยดีแล้วก็มีคุณภาพอย่างแน่นอนครับ อันนี้เป็นซุปสุขภาพพร้อมทานครับ พร้อมทานคือง่ายมากเลยนะฮะเพียงแค่คุณฉีกซองซองของเราเป็นซองแบบนี้นะฮะฉีกซองเสร็จแล้วเรียบร้อย เทใส่ถ้วยนะครับ แล้วก็ใช้ช้อนตักทานได้เลย จะทานแทนมื้ออาหารนะฮะที่คุณเร่งรีบก็ได้ บางคนเนี่ยมีชีวิตเร่งรีบ มีเวลาเตรียมอาหารไม่พอเนาะเป็นคนเมืองต้องรีบออกไปทำงานนะครับ ฉีกซองทานได้เลยแป๊บเดียว มี สอง สูตรด้วยกันนะฮะ สูตรเนื้ออกไก่ผสมเมล็ดเจีย แล้วก็ซุปปลาแซลมอนผสมเมล็ดเจีย ส่วนราคานะฮะซุปสุขภาพพร้อมทานจาก Dr.Ong-ard นะครับ สูตรเนื้ออกไก่ผสมเมล็ดเจียนะฮะ กล่องเล็กนะฮะ มีทั้งหมดด้วยกัน สาม ซอง ราคา สามร้อยหกสิบ บาท แล้วก็กล่องใหญ่นะฮะ มีทั้งหมด สิบ ซอง ราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาท แล้วก็สูตรแซลมอนนะฮะ ราคาจะแตกต่างกันนิดนึงนะครับ สูตรแซลมอนผสมเมล็ดเจียสำหรับตัวซุปสุขภาพพร้อมทานนะครับ กล่องเล็ก สาม ซอง ราคา สามร้อยเก้าสิบ บาท แล้วก็กล่องใหญ่นะครับ สิบ ซอง ราคา หนึ่งพันสองร้อย บาท อกไก่ แล้วก็แซลมอนเนี่ย เราเรารู้แล้วว่าตัวนี้เนี่ยฮะให้ในเรื่องของโปรตีน แล้วเห็นว่ามีส่วนผสมของเมล็ดเจีย
เมล็ดเจียจริงๆเป็นธัญพืชกลุ่มหนึ่งที่ในปัจจุบันได้รับความนิยมเพิ่มขึ้น
ครับ
ในหลายๆจุดประสงค์ด้วยกันนะฮะทางหนึ่งที่หลายๆคนใช้กันก็คือเมล็ดเจียเองเนี่ยจะมีลักษณะที่สามารถพองน้ำแล้วก็เป็นใยอาหารประเภทละลายน้ำได้เนื่องจากมีความพองน้ำมากขึ้น
อืม ครับ
ฉะนั้นเนี่ยจริงๆจุดประสงค์หนึ่งของการทานเมล็ดเจียคือการทำให้อิ่มท้องนานเพิ่มขึ้นเป็นเรื่องของใยอาหารที่ช่วยในการขับถ่ายแล้วก็ช่วยลดคอเลสเตอรอลที่มักจะเป็นปัญหาทางสุขภาพของใครหลายๆคนตอนนี้ก็มีการเสริมเข้ามาเพื่อเพิ่มปริมาณใยอาหารครับ
ครับ ถ้าเกิดว่าเป็นสูตรเนื้ออกไก่ก็จะเป็นชิ้นเนื้ออกไก่แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็จะมีเมล็ดเจีย ซึ่งเมล็ดเจียเนี่ยคลับคล้ายคลับคลาเหมือนกับเม็ดแมงลักเหมือนกันนะฮะ แต่ว่ามันจะดูใสใสกว่ามากๆเลยนะฮะ
คล้ายๆ ครับ
แล้วก็มีส่วนผสมของไม่ว่าจะเป็นถั่วลันเตาแล้วก็ตัวข้าวโพดด้วยนะครับ เพื่อให้เพิ่มความน่ากิน บอกทริคนิดนึงฮะว่าใครที่อยากให้หอมมากขึ้น รสชาติดีขึ้น เอาเข้าไมโครเวฟทั้งถ้วยแบบนี้อุ่นนิดนึงนะครับ ก็จะได้รสชาติที่ดีขึ้น แล้วก็หอมมากยิ่งขึ้น แต่ถ้าเกิดว่าใครที่ไม่มีเวลาจริงๆ ฉีกซองทานได้เลย แล้วก็อีกตัวหนึ่งจะเป็นตัวแซลมอน ซึ่งตัวแซลมอนเนี่ยเห็นว่าจุดเด่นของเขาจะมีในเรื่องของตัวโอเมก้าสาม
โอเมก้าสามจัดเป็นกลุ่มไขมันที่เรียกว่าเป็นไขมันไม่อิ่มตัว
ครับ
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยโอเมก้าสามเป็นไขมันไม่อิ่มตัวที่มีความจำเป็นต่อระบบต่างๆของร่างกาย
ฮะ
ถ้าเป็นในช่วงเด็กแรกเกิดหรือว่าทารกหรือว่าผู้หญิงตั้งครรภ์เนี่ย
ครับ
ตัวโอเมก้าสามจะมีบทบาทสำคัญในเรื่องของพวกเซลล์ประสาทแล้วก็ทำให้การทำงานแล้วก็ การเจริญพัฒนาการของสมองเนี่ยเป็นไปอย่างเต็มที่รวมถึงระบบประสาทด้วย แต่ในที่เราเป็นผู้ใหญ่แล้วหรือว่าเราเติบโตแล้วเนี่ยเรื่องของโอเมก้าสามจะช่วยในทางอีกฝั่งหนึ่งก็คือในเรื่องของการลดความเสี่ยงในการเกิดภาวะโรคหัวใจและหลอดเลือดเช่นภาวะหลอดเลือดตีบหลอดเลือดสมองตีบหลอดเลือดหัวใจตีบได้รวมทั้งจะทำให้ลักษณะของเลือดถ้าพูดง่ายๆคือเหมือนเลือดเหลวขึ้นนะครับซึ่งในส่วนนี้ก็แปลว่าทำให้เกิดลิ่มเลือดลดลงแล้วก็ลดความเสี่ยงในการเกิดภาวะพวกหลอดเลือดอุดตันได้มากขึ้นด้วย
ครับ ครับ
ก็จริงๆเราควรจะได้รับปลาหรือโอเมก้าสามเนี่ยเป็นประจำโดยการรับประทานปลาอย่างน้อยๆสัปดาห์นึงเนี่ยสักสองมื้อขึ้นไปถึงสี่มื้อก็จะทำให้เราแน่ใจได้ว่าเราได้รับกรดไขมันโอเมก้าสามเป็นประจำแล้วก็ลดความเสี่ยงในการเกิดโรคหัวใจและหลอดเลือดลงได้ครับ
ใครที่บอกว่าชอบทานปลาก็มาที่แซลมอนได้นะฮะ ส่วนใครที่ชอบทานแบบไก่หรือว่าออกกำลังกายควบคุมน้ำหนักนะฮะ หรือว่าใครที่ออกกำลังกายแบบว่าอยากจะให้คุมแคลอรี่ก็มาที่ตัวเนื้ออกไก่ได้ ผสมเมล็ดเจียทั้งสองตัวนะฮะ ทั้งสองตัวมีคุณประโยชน์ อิ่มอยู่ท้องสบายแน่นอน